ยินดีกับชัยชนะของพันธ์พยัคฆ์ด้วยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้โหวันนี้นี่สะใจแฟนๆจริงๆนะ
ขอบคุณครับ
ถามการเตรียมพร้อมของเราสักนิดครับว่าไฟต์นี้เป็นไงบ้าง
ก็ก็ก็ค่อนข้างเตรียมเตรียมตัวมาครับเอ่อซ้อมรอรายการมาตลอด แล้วทางทีมงานวันแจ้งก็ตอบตกลงครับ
นี่ซ้อมหนักๆประมาณสักกี่เดือน
ซ้อมหนักๆผมได้สองสองอาทิตย์สามอาทิตย์ครับ
ฮะ
แต่ผมซ้อมทำร่างกายมา
อ๋อก็ซ้อมต่อเนื่องไปเรื่อยๆแต่เข้ามาเร่งสามอาทิตย์สุดท้าย
ครับ
อ๋อฮะเต็มร้อยไหมเนี่ย
ก็ ถือเขาว่าเก้าสิบแล้วกันครับ
เก้าสิบแล้วกันนะครับผมกับผู้ชกคนนี้นักมวยอิหร่าน
ครับ ครับผม
นะฮะเป็นไงฮะคนนี้ได้ศึกษาเข้ามากน้อยขนาดไหน
ก็ก่อนชกก็ศึกษาว่าเขาต่อยกับพวกพี่ยอดแก่แก้วพวกมวยไทยครับเขา มีหมัดที่รุนแรงครับแล้วก็ช่วงช่วงบนเขาใหญ่
อือหือ อ่า
หมัดรุนแรงก็แล้วก็ศึกษามา
ก็ก็แก้ทางมามาแล้วว่ากันเถอะ
ครับผม
นะครับยกแรกนี่ชกได้ตามที่เราต้องการไหม
ยกแรกผมก็คิดว่า ไม่ครับเพราะผมคิดว่าผมดูดูดูเกมอยู่เพราะว่า ผมก็กังวลเรื่องหมัดเขาเพราะว่าเขาก็ต่อยน็อกหลายคนครับเขามีฮุกซ้ายที่ที่ดีครับเพราะ
อ่าฮะ อ่า
นักมวยไทยที่เตะซ้ายบ่อยๆก็เจอเขาฮุกหลายหลายคนผมก็ศึกษาอยู่อยู่ครับในยกแรก
ครับผมผ่านยกแรกไปนี่มั่นใจไหมฮะว่าเราดีกว่า
ก็มั่นใจครับเพราะว่าทางมาจิตโดนโดนเข่าครับโดนเข่าแล้วเขาก็ร้องอึ๊กอึ๊กอึ๊กอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ออกการ
ใช่ครับมันก็มันก็เหมือนกับเราก็ได้ยินเราเพราะเราปั้มกันอยู่สองคนเขาโดนเข่าอึ๊กอึ๊กอึ๊กเราก็ได้ยินเราก็พยายามที่จะเล่นถีบเล่นเตะอะไรเยอะ
ครับยกสองเร่งหนักมากขึ้นกว่าเดิม
ๆครับ เล่นหนักกับเพราะเพราะว่าเพราะว่าเห็นอาการเขาอย่างที่บอกว่าท้องเขาโดนแล้วเขาอึ๊กอะไรเงี้ยครับผมก็เน้นที่ถีบกับ
แล้วเป็นไงบ้าง อ่ะ
เตะเตะที่แขนให้หมัดไม่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
อ่าฮะ
ก็ตัดกำลังหมัดแล้วก็เน้นถีบวงในก็มีแทงผสมบ้าง
ก็เรียกว่าตามแผนเลยว่างั้น
ครับผม
นะหมดสองยกที่มั่นใจว่าชนะแล้ว
ก็ ที่นี่ประมาทไม่ได้ครับมันไม่มีความมั่นใจ
อือหือ
เราก็ไม่ประมาทเพราะว่าที่นี่มั่นใจยังไงก็น็อกได้อยู่ดีถ้าพลาด
ไอ้ยกสองได้นับปะ
นั่นนะ
ยกสามครับ
นะฮะ
ครับผม
เกมมาถึงยกสามแล้วยกสามนี่ออกมาเราคิดยังไงว่าเฮ้ยมันหมดแล้วเราต้องมาเด็ดศึกแล้ว
ถามว่าเผด็จศึกไหมผมก็ไปตามเกมอะครับไม่กล้าเผด็จศึกมากเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันแชมเปี้ยนชิพมันไม่มีอะไรแน่นอนถ้าเกิดเรา
อือหือ
มุ่งหน้าจะปิดเกมอย่างเดียวมันมีหมัดสวนได้มันมีลูกอันตรายที่วันแชมเปี้ยนชิพมันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว
นั่นนะสิ
เราก็ไม่ประมาทแล้วก็ค่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตามเกมที่เราทำได้
เราก็บดเข้าไปอัดเข้าไป
ครับผม
จนกรรมการก็ต้องยุติการชกแล้ว
ครับมันก็มีมีพลาดที่เราเมาด้วยครับ
ตอนตอน
<laughs>
เรา
น็อก
ใช่ครับเราเมาเราโดนสวน
ตอน
จะ
ตอนตอนนั้นคิดยังไงนึกตั้งสติยังไง
มันก็วูบไปเลยครับมัน มันไม่ทันได้ตั้งสติมันสัญชาตญาณ บวกหมัดเอาได้นับเอาก็ ไม่ค่อยรู้สึกอะครับว่าได้นับแต่ก็เออเออสะบัดพยายามสะบัดตัวเองให้ขึ้นมาก่อนเพราะว่าตัวเองก็เมาอยู่ตอนนั้น
เอายังเมาอยู่
ครับ
จังหวะที่โดนโดนบริเวณไหนฮะ
ก็ค้างเลยครับเต็มๆเพราะว่าต่างคนต่างเล่นกันใช่ไหมครับเขาก็ ยกสามเขาก็น่าจะคิดว่าแพ้แล้วเขาก็เดินใส่เราจังหวะเราพลาดเขาก็สุดไปเลยครับจังหวะได้หมัดเขานับก็ได้สติตั้งหลักหน่อย
นะเหมือนเหมือนเขาจะเป็นมวยหมัดหนักอะนะเป็นไงเขาหนักมากมากมายขนาดไหนครับ
ครับ มันก็ ONE Championship อะพี่ขึ้นชื่อว่า ONE
อืม
แค่โดนก็หนักหมด ถ้าเราโดนเต็มๆมันคือหนักเลยครับ
อ่าฮะ
จะจะเป็นมวยหมัดหรือไม่เป็นมวยหมัดอย่างผมผมไม่ใช่มวยหมัดยังยังต่อยหมัดได้ได้นับมันที่ ONE ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยครับ
อ่าฮะ
จังหวะเรากะเรากะอาวุธกะอะไรไม่ได้กะน้ำหนักอาวุธไม่ได้เพราะ ที่นี่ต้องไม่ประมาทอย่างเดียวต้องไม่พลาดอย่างเดียว
ครับผม
ทำไมตอนที่คุณชนะคุณเลือกที่จะฉลองปกติคนที่เขาชนะนะเขาจะต้องดีใจอ่ะทำไมคุณเลือกฉลองชัยชนะด้วยการเหมือนจะนั่งสมาธิอันนี้ผมเข้าใจถูกป่ะ
ก็ ครับผมผม ก่อนชกมันกดดันครับตอบแทนด้วยการนั่งสมาธิแผ่เมตตาแล้วก็ขอบคุณขอบคุณคนที่ให้กำลังใจโชว์ผลงานด้วยการเอาชนะในครั้งนี้